ศูนย์อาชีวบริการของวิทยาลัยการอาชีพกระบุรีดำเนินการมาตั้งแต่วันไหนนะคะ
สามครับ
สิบสาม นะคะ แล้วก็มีนักศึกษานักเรียนมาร่วมปฏิบัติการจำนวนกี่ท่านคะ
ยี่สิบห้าครับนักเรียนยี่สิบห้า
เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบนักเรียนยี่สิบห้าคน
นักเรียน ยี่สิบห้า แล้วก็คุณครู
ก็ทีม ทีมงานรวมทั้งครูทั้งนักเรียนสามสิบคน
ทั้งหมด สามสิบ คนนะคะ แล้วก็ตั้งแต่วันที่ปฏิบัติงานวันแรกจนถึงวันนี้การมารับบริการของชาวบ้านเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ก็หนาแน่นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็น อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็เครื่องยนต์รถยนต์จักรยานยนต์ที่เกี่ยวกับที่เจอน้ำท่วม
ค่ะ คือมีรถมอเตอร์ไซค์ที่น้ำท่วมมารับบริการ
ครับ
แล้วแก้ไขยังไงคะ ยากไหม
ก็ต้อง ดูเช็คอาการก็คือต้องถ่ายน้ำมันเครื่องออกดูนะครับว่ามันมีน้ำเข้าเครื่องไหมนะครับแล้วก็
ค่ะ
ดู บูรณาการในเบื้องต้นให้
ค่ะ
นะครับ
ส่วนใหญ่ซ่อมได้
ซ่อมได้ครับซ่อมได้ถ้าถ้าไม่ไม่ไม่เสียมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เครื่องใช้
ซ่อมได้ ค่ะ แล้วรวมทั้งเครื่องไฟฟ้าล่ะคะอาจารย์
เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ก็ส่วนใหญ่ถ้า ปกติใช้งานอยู่แล้วก็น้ำท่วมเนี่ยเราก็มาดูแลนะครับเป่าไล่ความชื้นทำให้มันแห้งนะครับแล้วก็ตรวจสอบสภาพการใช้งานส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหานะครับส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้าน้ำท่วมเนี่ยถ้าใช้งานได้มาก่อนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหา
ค่ะ สามารถ สามารถมารับกลับได้ภายในวันเดียวหรือยังไงคะ
ก็ก็แล้วแต่ปริมาณนะครับตอนนี้มาช่วงแรกๆเนี่ยงานมันจะเข้ามาเยอะหน่อยนะครับก็จะทยอยกันออกไปนะครับก็ตามอาการก็ประมาณมามาเช้าอาจจะได้เย็นแล้วถ้ามาช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆก็อาจจะได้พรุ่งนี้
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับก็
ก็ลดหลั่นกันไป
ทยอยทำกันไปแล้วแต่อาการ
เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สามารถทำงานโดยที่มีคุณครูควบคุมอยู่ หรือว่าเขาสามารถที่จะทำงานได้เองเลย
ก็ต้องก็ต้องคอยควบคุมอยู่นะครับ
ยาก มี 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 มีความยากอะไรที่เกิดขึ้นบ้างคะ มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมในการปฏิบัติงานของเด็กๆ
ก็จะมีบางบางเหมือนเหมือน รถมอเตอร์ไซค์นะครับส่วนใหญ่จะไม่มีปัญหาเพราะมันเป็นรุ่น ตลาดทั่วๆไปมันจะมีก็เครื่องใช้ไฟฟ้ามันจะหลากหลายขึ้นหน่อย
ค่ะ
นะครับยี่ห้อมันจะหลากหลายบางครั้งก็นักเรียนก็ไม่เคยเจอนะครับเราก็ต้องคอยดูแลกันนะครับทั้งครูทั้งนักเรียน
ค่ะ สู้ๆนะคะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะ
ครับครับครับขอบคุณครับ